สวัสดีครับ ผม ohmchusin ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของผมนะครับ วันนี้เป็น EP แรกครับผมจะมาพูดเกี่ยวกับการสร้างนิสัยครับผม บางคนน่ะจะมีคำถามว่าเราจะสร้างนิสัยดีๆของเราได้ยังไง ฉันอยากจะสอบเข้าหมอได้ ฉันอยากจะเล่นเปียโนเก่งๆ ฉันอยากจะวาดรูปเก่งๆ คราวนี้ก็จะมีหนังสือครับที่ผมอ่านมาแล้ว ผมว่าเนี้ยแหละเป็นหนังสือที่ผมชอบมากเกี่ยวกับการสร้างนิสัย หนังสือเล่มนี้ครับชื่อว่า Power of Habits ของ Charles Duhigg Charles Duhigg เขาบอกครับ 3 process หรือ 3 ลูปกระบวนการหลักๆของการสร้างนิสัย เขาบอกว่า 1 เนี่ยคือตัวกระตุ้น 2 นี่คือ routine หรือการทำกิจกรรมนั้นๆ 3 ครับคือ award หรือผมเรียกมันว่าเป้าหมายของการกระทำนั้นๆ ที่จะแบบว่า achieve แล้วก็ ให้ประสบความสำเร็จ คราวนี้ครับมาพูดถึงตัวกระตุ้นของเรา ตัวกระตุ้นเนี่ยเขาบอกว่ามันแบ่งออกมาเป็น 5 ตัวกระตุ้นครับ 1 สถานที่ 2 เวลา 3 อารมณ์ แล้วก็ 4 เนี่ยผู้คน แล้วก็ 5 เนี่ยคือกิจกรรมที่เราทำมาก่อนหน้านั้น ผมขอเริ่มที่สถานที่เลยนะครับ ตัวกระตุ้นที่เป็นสถานที่ผมใช้มันโดยตัวอย่างเช่น ผมบอกว่าผมเป็นคนที่ไม่ชอบไปออกกำลังกายเลยคราวนี้ผมฟอร์สตัวเองครับว่าให้ผมไปที่สถานที่นั้น เช่นไปที่ section ที่มียิมในบ้านที่มันมีเครื่องยกน้ำหนักเนี่ย ผมก็เอาตัวเองเข้าไปเลย ถึงแม้ว่าผมไม่ชอบนะ ผมก็เอาตัวเองเข้าไปครับ พอผมเอาตัวเองเข้าไปเนี่ย มันก็จะเล่นเองครับผม ตัวกระตุ้นที่2ครับผม เขาเรียกว่าเวลา เวลาเนี้ยง่ายๆเลยครับ ผมทำ experiment ก็คือผมเซตเวลาครับว่า โอเค เวลาตอน 5 โมงเย็นผมจะไปออกกำลังกาย เพราะฉะนั้นทุกๆตอน 5 โมงเย็นเนี่ย มันก็จะอัตโนมัติว่า เอ้ย ผมต้องไปออกกำลังกาย 3 ครับ เรียกว่าอารมณ์ กระตุ้นยังไงให้แมทช์กับอารมณ์ของเรา เช่นผมบอกว่าผมมีนิสัยที่ไม่ดีมากเลย ตอนที่ผมเครียดครับ ผมจะไปกินเลย กินตลอด คราวนี้ผมต้องรู้ว่าตัวกระตุ้นของผมอะตอนที่อารมณ์บูดหรืออารมณ์ไม่ดีอะผมจะกิน ผมลองเปลี่ยนครับ เปลี่ยนตัวกระตุ้นเนี้ย พอผมบอกว่า เฮ้ย ถ้าผมรู้สึกบูดนะ ผมจะไม่กินของหวานครับ แต่ผมจะไปออกกำลังกายแทน อันนั้นคือตัวอย่าง ตัวอย่างที่4ครับ เขาบอกว่าตัวกระตุ้นที่4เนาะ ตัวกระตุ้นที่4เขาบอกว่าเป็นผู้คนครับ เป็นคนนี่แหละ เคยสังเกตไหมครับว่าตอนที่เราพบเจอเพื่อนคนคนนี้ คนนี้จะเป็นชวนเราไปทำอะไร สมมุติผมบอกว่า ถ้าผมเจอเพื่อนคนนี้ครับ เพื่อนคนนี้จะชวนผมไปวิ่งเสมอ หรือผมเจอเพื่อนคนนี้ เพื่อนคนนี้ก็จะชวนไปกินเหล้าเสมอ เพราะฉะนั้นเราอยากจะทำกิจกรรมแบบไหน เราอยากจะสร้างนิสัยหรือ habits แบบไหน ให้เราเลือกคนที่เราจะไป เจอ หรือว่าจะคบด้วยนั่นเอง ตัวที่5ครับ ตัวสุดท้ายเขาบอกว่าเป็นกิจกรรมที่เราทำเนาะ กิจกรรมตัวอย่างเช่น หลังจากผมตื่นนอนขึ้นมาครับผมจะนั่งสมาธิ 10 นาที เห็นไหมครับ คราวนี้หลังจากตื่นนอนเนี่ยมันออโต้เลยว่าผมต้องนั่งสมาธิ 10 นาทีก่อนที่จะไปแปรงฟัน เนี่ยครับคือ 5 ตัวกระตุ้นที่คุณสามารถ นำไปใช้ได้เลยนะ ในการกระตุ้นให้เกิดการกระทำนะครับ การกระทำก็คือเป็น process ที่2ละ คือเราจริงๆคือ act คือเราทำ routine นั้นจริงๆ พอเราได้ตัวกระตุ้น พอเราทำแล้วมันก็จะเกิด routine ก็คือทำไปเรื่อยๆเนาะ สุดท้ายมันจะเกิด process ที่3ครับ คือ award หรือ เป้าหมายของเรานั่นเอง เช่นผมบอกว่าผมทำ experiment นะ experiment เนี้ยก่อนอื่นเนี่ยขอบอกว่าผมเป็นคนที่วาดรูปได้ไม่สวยเลยนะ ผมไม่เคยคิดว่าผมจะวาดรูปได้ด้วยซ้ำนะ ผมลองทำ experiment ก็คือทำการทดลองเนี้ยครับ ว่าเอ้ยถ้าเราเนี่ย เซตเวลาเนาะตัวกระตุ้นผมเป็นเวลาตอน สามทุ่มครึ่ง ผมจะมานั่งวาดรูปลายเส้นทุกวันครับ เป็นเวลา 21 วันด้วยกัน คราวนี้ผมได้ตัวกระตุ้นละ เสร็จผมทำมันครับ ผมวาดรูปเป็น process ตัวที่2นะ ผมวาดรูปเนี่ยครับทำอย่างเงี้ยครับ 21 วันครับ แล้วก็ award หรือเป้าหมายของผมนะ เป็น process ที่3 ก็คือวันนี้นี่แหละที่ผมจะมาโชว์เพื่อนๆทุกๆคนว่าตัวอย่างของการวาดรูปของผมเป็นอย่างไร คราวนี้เพื่อนๆทุกคนพร้อมที่จะมาดูผลงานการวาดรูปของผมหรือเปล่าครับ ถ้าพร้อมนะ 1 2 3 นี่ครับ นี่เป็น วาดภาพวาดนะครับ ที่ผมวาดทีละชิ้นครับ ชิ้นแรก 21 ชิ้นด้วยกันครับ ชิ้นแรก ชิ้นที่2 ชิ้นที่3เนาะ คราวนี้ ผมก็จะวาด เรื่อยๆครับ 21 วันนะ ผมก็จะค่อยๆวาด ค่อยๆวาด สิ่งที่ผมได้เรียนรู้จาก การทำการทดลองนี้ครับ ผมว่า everything is possible คือทุกๆอย่างเนี่ยเป็นไปได้จริงๆนะ คือถึงแม้ว่าผมจะวาดรูปไม่เป็นเลยอะแต่ว่า เฮ้ยผมก็วาดได้อะโดยการใช้ powerofhabits เนี้ยครับทำ ผมก็เลยอยากเชื้อชวนให้ทุกๆคนครับว่า อยากจะทำอะไรครับ ให้ลองใช้ process powerofhabits นี้สิครับ แล้วคุณก็จะประสบความสำเร็จ ผมขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะครับ โดยเฉพาะในช่วงเวลานี้ เป็นคนส่วนใหญ่ถูกกักตัวอยู่ที่บ้าน เพราะฉะนั้นมันเป็นช่วงเวลาที่เขาเรียกว่าช่วงเวลาทองเลยครับ ที่จะมาทำอะไรที่เราอยากทำมานานแล้วแล้วไม่สำเร็จสักทีนิสัยอะไรที่เราอยากจะทำแล้วมันไม่สำเร็จสักที ตอนนี้นะครับเป็นเวลาทองของเราที่จะทำขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ